เมื่อทิ้งโทรศัพท์ไว้กับเพื่อน นี่ฝากโทรศัพท์หน่อยนะ จะไปห้องน้ำ โอเค เอ๊ะ เวลาต่อมา
ไม่
เอ๊ะ
โพสต์นี้มันอะไรอ่ะ เริ่มเบิกทางสายใหม่แล้วล่ะ
หาพูดอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เหี้ยอะไรเนี่ย
อะ ไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้โพสต์อะไรแบบนั้นสักหน่อยบ้าจริง เห็นกันทั้งโรงเรียนแน่เลย อะ หวั่นไหวให้เขาแล้วเหรอ ไม่เว้ย สัตว์ ด้านตัวต้นเหตุ แต่เองวันนี้เขาทำเรื่องดีๆมาด้วยล่ะ <laughs> ไม่น่าใช่หรอมั้ง <sighs> แต่ช่างเหอะเล่นบอลด้วยกันปะ คุณพี่สงสัย เอ๊ะ พวกนายไม่ได้คบกันอยู่หรอกเหรอ หา หืม เปล่า ถ้าจะพูดให้ถูก คือกำลังจีบอยู่ต่างหากล่ะ ว้าว เอ้อ ไอ้เจ้าบ้าพูดอะไรออกมาไม่ทราบฮะ อ๋อถ้าดูคลิปกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย